สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามา ตอบคอมเมนต์นะครับของพี่ท่านนี้นะครับที่ว่าตำแหน่งยก ขึ้นแม่แรงนะครับเปลี่ยนยางแท่นเครื่องของนะครับวีโก้นะครับ 1KD 2KD นะครับผมใช้ตำแหน่งไหนยกนะครับ นี่ครับก็ขั้นตอนแรกก็ทำการถอดนะครับถ้าเป็น ตัวยกสูงนะครับ Prerunner จะมีการ์ดครอบนะครับด้านหน้านะครับก็ถอดออกนะครับเป็นการ์ดเหล็กนะครับ ซึ่งเราจะยกบริเวณ ด้านหน้านะครับ เนี่ยตำแหน่งที่ผมยกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับใช้เป็นแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กนะครับจะเข้าได้พอดีนะครับ นี่ครับตำแหน่งนี้นะครับที่เราจะทำการ ยกนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแผ่นเหล็กนะครับประมาณ6มิลนะครับ6มิล8มิลก็ได้ครับสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแม่แรงนะครับ แม่แรงยกแม่แรง จระเข้นะครับยกขึ้นนะครับ เนี่ย ก็ ถ้าสั้นนะครับก็จะติดบริเวณเหล็กกันโคลงนะครับ นี่ครับ ถ้าสั้นก็หาเป็น แป๊บนะครับหรือว่าเพลาต่อนะครับนี่ครับจากนั้นก็ทำการยกขึ้นนะครับจุดนี้นะครับ ก่อนยกขึ้นก็ คลายน็อตยึดยางแท่นเครื่องออกก่อนนะครับ ผมก็ใช้จุดนี้นะครับยกนะครับ นี่ครับซึ่งตัวเพจเหล็กนะครับจะไปค้ำบริเวณหัวน็อตนะครับพอดีนะครับจะไม่โดนอ่างนะครับจะไม่โดน ตัวเสื้อนะครับ นี่ครับเสื้อสูบนะครับตัวนี้ก็จะไม่เกิดความเสียหายนะครับ นี่ครับก็ยกประมาณนี้นะครับจน เรามีระยะพอที่เราทำการเปลี่ยนได้นะครับขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ